เรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันนางสาววิสารดี เตชะธีรวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงราย ขออนุญาตหารือกับท่านประธาน สาม เรื่องดังนี้ค่ะ เรื่องแรกค่ะ ขอให้มีการปรับปรุงเส้นทางถนน จราจรถนนหมายเลขหนึ่งค่ะ ที่บริเวณหน้าโรงเรียนพานพิทยาคมไปจนถึงแยกวัดชัยมงคลค่ะ เนื่องจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง และก็ยังมีทางร่วมทางแยกเป็นถนนหกแยกค่ะ หน้าตลาดหกแยกทำให้มีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ขอให้มีการติดตั้งไฟจราจร ปรับปรุงพื้นผิวกำหนดจุดจอดรถให้ถูกต้องค่ะ เพราะทุกวันนี้ก็จอดกันตามริมถนนใหม่ทางหลวงอะค่ะ และก็เพิ่มแสงสว่างให้กับเส้นนี้ด้วยค่ะเรื่องที่สองค่ะ ขอขยายน้ำประปาส่วนภูมิภาคให้กับอำเภอพาน อำเภอป่าแดด เนื่องจากอำเภอพานค่ะ ในเขตรัศมี ห้า กิโลเมตร นับจากนับจากตรงการประปาค่ะ ยังไม่มีน้ำประปาใช้อย่างทั่วถึง แล้วในอำเภอป่าแดดเอง แม้แต่น้ำประปาส่วนภูมิภาคก็ยังไม่ถึงนะคะ ขอให้มีการขยายเขตให้บริการน้ำประปา แล้วก็สร้างระบบน้ำประปาใหม่ด้วยค่ะ เรื่องที่สามค่ะ เรื่องปัญหาขาดแคลนบุคลาบุคลากรครูค่ะ ในเขตอำเภอพานในโซนชนบทและก็บนดอย และในอำเภอป่าแดดค่ะ ในเขตชนบทเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากโรงเรียนเนี้ยค่ะ อยู่บนดอยแล้วก็ห่างไกลในอำเภอเมือง ขาดงบสนับสนุนให้บุคลากรครูเนี่ยเข้าไปสอนนักเรียนค่ะทำให้มีการจึงขออยากให้มีการบรรจุครูอาจารย์เพิ่มค่ะ และขอให้เสนอมีค่าสนับสนุนค่าครองชีพ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ แล้วก็สวัสดิการแรงจูงใจให้บุคลากรครูด้วยค่ะ เรื่องที่สี่ ในตำบลห้วยสักและตำบลดอยลานค่ะ ขาดสัญญาณโทรศัพท์ไม่ครอบคลุมหรือบางพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย ยกตัวอย่างเช่นหมู่ที่ สามสิบเอ็ด บ้านเนินสะดวก ตำบลห้วยสัก หมู่บ้านปงอ้อ หมู่ที่ สิบสี่ ตำบลดอยลาน บ้านใหม่น้ำเย็น หมู่ที่ เก้า ตำบลดอยลาน และบ้านโละปะตุ้ม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลดอยลานค่ะ ขอให้มีการขยายสัญญาณโทรศัพท์และพัฒนาโครงฐานโครงสร้างพื้นฐานอย่างเสาสัญญาณด้วยนะคะ ก็ขอฝากท่านประธาน และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ปัญหาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ